มางัวมาขายคืนนี่ ขาย28,000เคยเห็นบ่ มันต้องมาขายคืนแหละเนาะ
ครับ
มันออกมาได้แม่ มันซื้อมาแสดงมันคือขาย28,000ว่ะจอยๆจังสิว่ะ
แล้วขาย17,500ไง7,000
<laughs> 17,000นะ
เจ็ดปัญหาไป ด่าเลยกิน
โอ้ยกูอยากว่าหล่อเด้เดี๋ยว เอาเบิ่งต้นใหญ่เด้อประเทศนี้มึงอย่าจื้อ มึงอย่าจื้อนี่บักใหญ่เลยอ่ะ ของไผต้นนี้ใหญ่ของไผของไผเฮ้ย เพิ่นซื้อแล้วบ่ต้นนี้เอ้ยนี่ ได้ขายยัง
ขายเบิดแล้ว
โอ้ดีเนาะโชคดีแห้งแล้วว่ะ ต้นนี้ของไผนี่เขาซื้อแล้วบ่เขาซื้อแล้วบ่ครับต้นนี้
บ่ฮู้คือกันครับ
จักบาทเป็นว่าจักบาท
บ่ฮู้คือกันเพิ่นว่า มาอยู่
มันได้เปิดมาได้ด้านน่ะ
3 เดือน
3 เดือนมันน่ะ
เออ
ปิดเหย้าพี่น้องด้าน
เอามาเบิ่งงัวเนื้อดีกว่าเอาปิดกับปิด ปิดกับบ่เกี่ยวกับผมหรอกครับพี่น้องครับ ตัวนี้เพิ่นซื้อเลยได้พี่น้องแต่ว่าเจ้าของบ่อยู่ มีจักโตครับ3 โตเนาะสายเนื้อหมดเลย คือมาหลายแถวนี้ บ่ฮู้เห็นบ่บ่ฮู้ข่าว
จ้ะ
<laughs> อีเล่หลายปานใดอีเล่อีเล่กลาง
โตละ23,500จ้ะ
ตัวละ23,500 3 โต ของลูกสาวสายเนื้อ สายเนื้อเด้อพี่น้อง บ่มีหมดผู้มาถาม <laughs> บ่มีหมดผู้มาถามเนาะ <laughs> 23,500 งัวทางไหนอะลูก
สารคามจ้ะ
สารคามเมืองหลวงงัวงามเอาเบิ่งเอาพี่น้องครับเด้อ มามีเบอร์ใส่มาให้พ่อเนี่ย
061
061
837
837
7443
7443 23,500 บาท3ตัวมีเลตัวหนึ่งเลตัวกลาง สายเหนือครับ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ของผู้ใดวะ ใหญ่เลยพี่น้องครับเจ้าของบ่อยู่เด้อผมบ่ถามให้เลย เวียดขายงัวกูเกิดมากูผมเห็นนะมันซื้อไปแล้วมันขายมันเอาออกมาได้มันก็ขาย เอามาขายขึ้นนะ มา งัวเลี้ยงงัวเลี้ยง มีจักตัวเขานะ แม่มาเรียกบ่นี่ จักตัวสอง โอ้อ้าว เจองัวเลี้ยงแล้วพี่น้องสายงามแล้วพี่น้องสายสาวสาว สาวสาวสาวสองสาวอายุหลายปานไหนหูบ่
บ่
ผมว่าประมาณ6-7 เดือนเนาะ เกือบชนปีปะ ชนปีปะชนปี11 12 เดือนหมดแล้วก็ เอางว ย้อนลูกย้อนลูกย้อน สองสาวเลยพี่น้องครับ อายุไล่ๆกันพี่น้องครับเม็ด40ได้อยู่สองตัว เนื้อหนังมังสาครับมาเต็มๆเลย ตัวหน่อยไรไปไหนไง ตัวหน่อยไรไปไหนตัวหน่อย
คู่นี้135ครับ
โอ้คู่นี้35,000 บาท 35,000 บาทมันก็ตัวละประมาณ16,000เนาะ
กัน35,000ตกตัวละ17,500ครับ
17,500อุ้ยบวกเลขผิดว่ะ 17,500เด้อตัวนี้ อุ้ย นี่ยังเหรอ สองตัวพี่น้องโทรเอา นี่สองตัวเนาะเอาเบอร์มาใส่ผมแล้ว
065
065
634
63
634 2854ครับ
065
634
634
2854
2854ครับ ตัวละ17,500 บาทสองตัว35สองตัว ข้อพี่เหลืองอยู่พี่น้องครับ มันแน่นนี่เนาะ เนื้อหนังสังขยามาเต็มๆพี่น้องครับงัวเลี้ยงเด้อพี่น้องเม็ด40ทั้งสองตัวอายุประมาณชนปีละ ตัวใหญ่นี่ของมาอยู่เด้อครับ ตัวใหญ่นี่ พอละต่ออยู่บ่
แม่นครับต่อ
พอต่ออยู่บ่ ต่ออยู่
เออทายไปโลดว่าเป็นหยัง
ตัวใดพอพอตัวใดเท่าใดครับ
29,000กว่า
20,000 กว่า
แม่ลูก
แม่ลูกแม่25ได้ปะ บ่ถึง
20,000เป็นน้อง
โอ้
20,000
แม่มันขาบ่ดี
โอ้แม่มันถก แม่มันถกแม่มันถก20,000ลูกมันงามอยู่เนาะ ลูกมันงามอยู่ บ่ต้องไปถามถึงแม่มันเด้อเอาเบิ่งตัวลูกมันเนี่ยตัวลูกมันหลายปานใด
ตัวลูกบ่ทันได้แยก
บ่แยกเนาะอ๋อเอาเบอร์มาสั่น
แม่นครับ
ลูกบ่แยกเด้อครับเบอร์มาเบิ่ง เรียกโทรศัพท์มา
061
061
040
040
2536
2536หมื่นเดียวเอ้ย 20,000
20,000แม่ลูกแม่ลูกแม่
ครับ เบียดขายงัวเห็นบ่เคยมา มันเอามาขายคืนเนี่ย
แม่น
มันซื้อแล้วมันออกว่าได้มันก็มาขายคืน
แม่น
เห็นบ่ล่ะ
แม่น
ไอ้ใต้ต้นมันเนาะ
แม่น
คันขายไปได้ตะแกได้อยู่แน่นอน
เขาก็หาเงินคือกันกับเฮานี่ล่ะกะซั่นเขาบ่มาหาประเทศเฮาดอก
โอ้ยตายตายน้องเอ้ยเกิดยังขึ้นเนาะว่าจังนี่ยี่จือ ติดไม้ติดมือกันชิบหายบ่แล้วตอนนี้
ว่าอยู่ป่ะ
ไปไปอุ้ย เตะเตะ บ่มาได้ขายมันง่วงง่วงอุ้ย ยังล่ะ
ใกล้เด็ด
ขี่ยังขึ้นมาใกล้หรอปะ เบิ่งตัวนี้กันนะ ทำมันตีของไผ่ตัวนี้ครับนี่ ของไผ่หน่อยโอ้โหนี่แต่ของญี่ปุ่น พอพันอยู่นี่ครับเดี๋ยวนะ มันสื่อมันติดมือมันก็ต้องมาขายคืนแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ของไผ่นะพอนะ โอ้ยตัวนี้บักใหญ่เลยพี่น้อง เจ้าของบ่อยู่นะพอเนาะ บ่อยู่เด้อพี่น้องครับแต่ว่าไทยเบิ่งหรอ เห็นตัวหนึ่งคุณณรงค์กับผมก็เห็นเท่านี้แหละเพราะว่า มื้อนี้พอพันหลายๆพี่น้องครับ
พอเซิงอยู่
ฮะ
ใจเฮ็ดพอเซิงอยู่ ไง
ใหญ่เกินไปเนาะ บ่ได้แล้วมันสิไปทับ ตัวน้อยคากที ใหญ่ไรก็บ่ดีเลยพี่น้อง ต้องไปรีดน้ำเสื้อ
แม่น
ใหญ่ไรไปนี่ไปทับตัวน้อยคากเลยได้นี่ เอา โอ้ยแน่นเจ็กเลยว่ะ แม่ลูกว่าพอ ไล่มาไหนพอ
ต้องเงิน3,500
13,500ลูกผู้
คือวันที่ตม
13,500ลูกผู้ ใช้ลูกมันหันเนาะ ลูกนี่ประมาณ จักเดือนแล้ววะนี่
6-7 เดือนที่ดอก
6-7 เดือนนะพอเนาะพอมีเหล็กบอมีเบอร์บอบ่มี
โอ้ยมันเปลี่ยนโทรศัพท์ดูคน
อ้าวว่าเป็นหยังครับ13,500ประมาณนี้ครับ
13,500
ไปยางมาทางนอกครับ ยางมาเด้อพี่น้องเด้อตามมาตาม โอ้ยนั่นเอียดเอียดแล้วเฮ้ย ค่อยๆเบิ่งเอาพี่น้องค่อยๆแกะเอาเด้อมันภาพเสียงชัดเจนบ่วุนี่ ตลาดยโสธรเชียงวางครับผมคุณบัวละกาอย่างนี้บัวละพา ทุ่มลาขอบคุณมากครับผม ตลาดยโสธรเชียงวางวันที่21ครับ กาแจ้งนิดนึงคือตอนนี้ด่านยังไม่ได้เปิดเด้อพี่น้องครับด่านบ่เปิด เวียดนามซื้องัวไว้หลายมือแล้วก็มาขายขึ้นซะนี่เอามาตลาดขึ้น แต่อีต้นมันน่ะ เดี๋ยวตลาดยโสธรเชียงวาง เดี๋ยวออกไปทางนอกกันเด้อ มันแหน่แง่ร้ายมันทายอะไรครับ เอา มาบริเวณนี้
มันเอามันซื้อรถเก๋งมามันซื้อรถปิกอัพมาเอาไป
มาเบิ่งตัวนี้ดีกว่า นี่แม่ลูกตัวนี้นี่แม่มันบอกครับแกกับลูกบ่ ลูกมันเงาๆหน่อยเนาะพอเนาะ แม่เขากล่อมหน่อยนึงนะพี่น้องครับแต่ลูกมันงามพี่น้อง ห้องไว้ได้พันไหนไอ้15ครับ15,000เด้อ ยูคันแยกลูกไรพันไหน เอา6,500เนาะถ้าพอลูกมันเด้อ ลูกนี่ประมาณ เอาที เอาพันคอแต่ของเอาลูกมันงามอยู่พี่น้อง6,500ลูกถ้าพอลูก6,500ได้ แม่นี่จอยเด้อพี่น้องจอยหน่อยนึง ว่าไทยบ้านเฮา เอาโคมที่หนึ่งโคมที่สองไรบ้านไหนเอ่ย
ห้อง14,000
14,000กับ15,000ตัวนี้สีขาวตัวนั้นสีแดงเด้อสองตัว ลูกผู้ตัวนั้นลูกแดงเนี่ยลูกแม่14,000กับ15,000อยู่ข้างๆกันนี่แหละมันกันเนาะ ครับ แม่เป็นงัวไทยทั้งสองตัวตัวนี้สีขาว เอา14,000กับ15,000มาใส่ฝากเลข
062
062
398
398
9331
9331 14,000กับ15,000ครับผมสองตัว ขันแม่นตัวแดงเนี่ยแยกเป็น6,500
จ้า
เอาแกมาแล้วเว้ย ตัวนี้5,500 6,500เนาะแยกลูกแยกแม่กันนะ ตัวนี้มันต่ำบ่มันคืออยู่ผู้เดียวนี่
จ้า หาเจ้าของอยู่
แนวนี้บ่คือได้พี่น้องขันมันอยู่ผู้เดียวสิต้องระมัดระวังนิดนึงเด้ โอ้ยเบิ่งตัว เอาของข้างหลังมันก่อน ทางมันแต่ขายยังพอ บ่สองตัวบ่
แม่น
มันคือจะยุงสั่นเหรอพอ มันหาคนบ่เรื่องไหน มันคืออยู่กลางผู้เดียวนั่น
เขาเจ้าเอาหนีหมูหนีแล้ว
โอ้ต้นนี้หลายไปไหนต้นอีมีแม่สาวนี่
ตัวนี้13,500
13,500แม่สาวเง่า 13,500ครับ ปีชนปีเนาะตัวนี้เนาะอุ้ย ผมว่าชนปีเหรอพอ เมตร40ด้วยครับตัวนี้ชนปีละ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผาเลยครับผม เบื้องหน้าเบื้องตาแล้วก่อน 13,500เนาะ13,500 บาท เอาตัวที่หนึ่งผ่านไปตัวที่สองใช้ ตัวนี้เท่าไหร่
15,000
เอาย่อมแล้วย่อมเย่าลงมาหน่อยหนึ่ง ยังไงเพื่อน ไปอยู่ตรงกันเลยเร็วเอา ตัวนี้10,500โอ้ยมันดึง ตัวนี้10,500ตลาดยโสธรเชียงวางเด้อครับผมไฟมาที่หลังครับผมขอบคุณมากครับ
ไปทางไหนอาจารย์ม่อน
10,500กับ15,000บูวิทเอามาว่าบ่นี่เอามุ้งอะไรบ่หลายตัวบ่
บ่เห็นแต่มันบ่เห็นแต่มัน
บ่เห็นเลยบ่มาเบอร์มาพอมาเลข
087
087
779
779
4278
4278ต้นน้อยนี่15,000ต้นใหญ่15,000เด้อครับ จับไปละ ศูนย์ไป
แต่ครับครับยุง
ผมอยู่โซนที่ตะวันตกผมว่าท่านเขาต้องกลางสนามพี่น้องครับสิไล่ประมาณชั่วโมงหนึ่งเด้อ มาเบิ่งแม่สาวก่อน ไปลูกก็เลยไปเลยไปเลย จากไหนเอาไปโอ้แม่สาวหลายมือนี่จักบาทได้ตอนนี้ เท่าไหร่
ขายแล้วราคาขายแล้ว
ขายแล้วเท่าไหร่ขายเท่าไหร่
15,000
ต้นนั้นก็15,000ต้นนี้ก็15,000ต้นนี้มันใหญ่กว่าเนาะ ขายไปแล้วต้นนี้ครับ15,000บุ้ยผู้ใดได้ไปนี่ทำมาถือเหรียญลอตเตอรี่มาทีหนึ่งดิดโบสพี่น้องมึงเด้อ เอ้ยบ่ท่านเขาของงามเขาซื้อไปแล้ว
ตัวใหญ่เนาะ
บุ้ยตัวนี้แม่ ไม่ยังไงนี่คือ เนื้อ
นี่สัตว์เสีย
แล้ววุ้นกฐินพอดีเนาะ
มือดินมาเอาเนี่ย
เพิ่นขายเท่าไหร่นี่เพิ่นขายเท่าไหร่หัว
เพิ่นอยากได้44,000
บาท44,000แล้วกฐินแจกกฐินพอดีของอ้ายบ่
พ่อซื้อฮะกัน
ของอ้ายดีนี่ บ่แม่น แล้วกฐินพอดีตัวนี้44,000
ตัวใหญ่ตัวยาวดี
เวียดบ่ถามเลยมื้อนี้เนาะ
เวียดมือนี่ไปใส่เบิดปุ๊บเมียบ้านเลยเนี่ย
มัน นี่เด้นี่ใส่หลังงัวผมขายเลย นี่มันขายนี่มันเอามาขายขึ้นขายขึ้นใช่ไหม
ขายเลย
เท่าไหร่
ขายเลยขายเลย
18,000
18,000 18,000
18,000
18,000ไป
มันสิฝากกับบ้านมันว่ามัน
เป็นอย่างคือพอมาถึงว่าพากันมาถึงว่าไปใส่หมด
ด่านมันปิด
ฮะ
ด่าน
ร้านมันปิดเลย
ด่านปิด 18,000มันเอางัวมาขายขึ้นตั้งหัวหล่อวะ เฮ้ย จักบาทพออีกงานพอจักบาทพอ
35 เออ 15,000
หมื่นเท่าไหร่
15,000ครับ 15,000
15,000สูงเมตร45กว่า45กว่า มือนี้มือปราบเซียนได้พี่น้องครับมันบอกเลยอันนี้ มิดอิ่มซิมเลย โอ้ยบักเจ้าเลยเนาะครับเดี๋ยวเบิ่งทางนี้ก่อน
งัวลูกแรก
เมส งัวลูกงัวแยกลูกไป
ลูกหนึ่ง แยกลูกครับแยกลูกออกไปย้ายเดือนนี้2 เดือน
งัวแยกลูกไปพี่น้องครับผม
โอ้ยเอาเงินอยู่
เมตร45ได้อยู่แล้วครับผมเบิ่งแข้งเบิ่งขาเราเด้อเบิ่งยาวเลย
เอา800
อ้าวต่อกันอยู่กำลัง
เอา 700
ได้เสียนอยู่
700 13,000มาในนั่น เดี๋ยว13,700นี่
เพิ่นก็ให้น้อยไปหาหลายล่ะครับ
เออเกือบว่านั่นเอาไงครับ มับอยู่นี่แหละ
มาเรียกมาใส่เรียกเบอร์กัน
084
084
757
757
9371ครับ
9371ครับมองขายเลย 13,700
แม่นสิขายเงิน3,700นี่
นั่นผมได้ยินผมได้ยินเราเบาอยู่เมื่อกี้เนี่ยยินเราเบาแป๊บๆอยู่เมื่อกี้พี่มันต่ออยู่
โทรมาเดี๋ยวนี้ นี่มันซื้อหรอก
มันต่ออยู่
3,500อยู่นี่
เจ้าใส่เสื้อลายมากคือกันมันเลยเขาเลยต่อเขาลงลงไงเนาะ แม่นวะ
มันบ่ถึงบ่เจอของผมนี่
<laughs> โปรโมเตอร์ใหญ่ตัวนั้น <laughs> เอาตัวนี้แม่สาวเว้ย โอ้มันถึงยังวะเดี๋ยววะ สาวหลายแม่สาวงัวเลี้ยงหลายมือนี่ครับ ของมาอยู่ครับ มาเบิ่งตรงนี้ดีกว่า จักรที่แล้วว่าทางนี้14เอาตัดก่อนผมไล่สดอยู่ได้มั้ยนี่เห็นมั้ยนี่ เอ้า อีแม่สาวไรไปไหนตัวนี้ไป สองตัว ตัวเดียว ตัวเดียว 13,500หย่อนแสงตัวหนึ่งมันมืดมืดสูงเมตร40ได้อยู่พี่น้องงวดสาว 13,500 บาท ของคุณพ่อกับแม่น้อยเฮา อายุประมาณ7 เดือนขึ้นแล้วเนาะ7 เดือนไปปลายพี่น้อง เขามันออกมาบ้านนี่แล้วเบิ่งทางนี้เด้อเบิ่งทางซ้ายมันก่อน เบิ่งซ้ายเบิ่งขวา 13,500พ่อไปเลี้ยงพี่น้องครับ ขอบคุณมากครับผม พี่บุญลบมาแล้วเว้ยบุญลบสุวรรณขอบคุณมากครับผมอยู่กันนานๆเด้อพี่น้องครับคุณได้มาทีหลังกับเบิ่งทีหลังเด้อ 13,500ชน7 เดือนกว่าๆมียังล่ะ ตกใจมันเอามามีตัวเดียวป่ะยาย มาเจ้าเบอร์ตัวนี้มาใส่ก่อน เบอร์โทรศัพท์เจ้า จำได้บ่ล่ะเบอร์เจ้า ครับ หาเบิ่งเรื่องหาเบิ่ง บอกมาเลย ตัวนี้งัวไผ่ตัวนี้พอป่ะ เดี๋ยวเอาทีละคนวันไว้บัน เอามาเบอร์เจ้า 13,500 บาทตัวนั้นพี่น้องแม่สาวเด้อ แม่สาวสวยๆเลย 0ได้ละ
ได้ละ เบอร์ทำไม
เจ้าเขียนเปิดหลังเขียนกระดาษไว้
ฮะ
เปิดหลังเขียนกระดาษไว้
จำบ่ได้ เดี๋ยวเอาเบอร์ธรรมดา
ธรรมดาเอาเด้อเพิ่นกำลังหาอยู่บ่พี่น้องใจเย็นๆนิดนึงผู้เฒ่าปัญหาเบอร์บ่ค่อยพอกัน ดอกจัน121บ่ A1 ตัวนี้ไลฟ์ไปไหนยายตัวนี้
ไม่ยังว่าออกอันนี้เพิ่นนั่น
ไลฟ์ไปไหนตัวนี้พอ
บอกเบอร์เราพ่อใหญ่เหมียนเนี่ยพ่อใหญ่ละ
มา
เบอร์เราพ่อใหญ่เหมียนมีบ่
อยู่นี่นี่แล้วมีแล้วเนาะ
นี่เพิ่นสิทาย
แม่มา
เพิ่นสิทายอัน
เดี๋ยว
เพิ่นจังสิได้ขาย
ไลฟ์สดอยู่ไหนนี่เห็นบ่นี่คนเบิ่งเป็นร้อยเลย ทาง YouTube ครับ ต้นนี้จักบาทพอหมื่น
นี่เบอร์พ่อใหญ่คอมเมนต์เลยนี่
15,500
เดี๋ยว
กดหากด บ่แม่น กดเข้าไม้มัน โอ้เจ้าครับศูนย์บอกกับเบิ่งศูนย์เบิ่ง
มันเห็นแล้วมันบ่ขึ้นตัวเลขเลย
15,000กับ 13,000เอาบ่ได้ขายกันดอกครับท่านจักตัวใด ผมก็บ่ฮู้เด้อพี่น้อง 15,000มาเอาเบอร์มาใส่เร็ว
ฮะ
เบอร์มาใส่เบอร์มาใส่
094
094
512
512
3182
3182งัวสองตัวนี่อยู่ข้างๆกันพี่น้องอีกผู้หนึงผู้ใหญ่เขมรแล้วหาเบอร์บ่พอยายแล้วหาอยู่นั่น15,000กับ 13,500 ต้นใหญ่นี่ 15,000 พี่ รอๆเลยครับผม รอๆเลยครับ รอๆเลยได้ขายไอ้พ่อ พ่อใหญ่เขมร
นี่ว่าเป็นเบอร์นี่แล้ว
0947260952เด้อครับผมเบอร์พ่อใหญ่เขมร0947260952แมนแมน0952นี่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 เด้อนี่นี่เบอร์ปึ๊บพ่อใหญ่เขมรเนี่ยแม่ไว้เนี่ย 13,500 บาท ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่นี่นี่ตัวนี้ 15,000ครับขอไปแล้วเบอร์เมื่อกี้
15,000
ไป ย่างเข้าไป พ่อไปเลี้ยงพี่น้องงัวราคามันกำลังเป็นตะสื่อเป็นตะขายกันนะ อุ้ยตัวนี้ อุ้ยงัวเลี้ยงลายว่ะ
เป็นอย่างนั้นน่ะซื้อ
เก็บ
3,000ขาย3,500นี่